บักคนซัวป่ะครับ นักร้องเขาท่านได้ร้องเลยนะครับผม ให้ผมเปิดงานเลยครับ เล่นได้ไหมพี่เล่นได้ไหมเล่นได้ปะ โอเคครับผมบักคนซัวจันให้ตามคำขอเพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะฮะไปปากกาผมอีกหนึ่งงานเพลงกับผมเพลงใหม่ของเพื่อนแอมครับ ทิดแอมนะครับผมฝากไว้นั่นก็แล้วกันครับลองชื่อนี้เป็นที่แรกครับผม สงได้กินข้าวคั่วหัวหอมลมพันต่อ ลองมาแต่ใส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น งานแต่ง สงสิมีก้อยสินซอยจูเหล่าขาวน้อยยามแลงมันคือสิมีแห่งขันได้จากหมู่ สาวหนึ่ง มา ย่างลัดถงมาหากำฝากหน้าคอย พุ่นละดือ แม้นงานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญ แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็น ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ยลี่ให้อยู่ข้างหลักหัวเฮือนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นพัน เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตำมวนหายเป็นหยังเฮาคือห้องให้เจ็บเป็นตานายมันบ่ บักคนตัวจังอายมันเอาเหล่ายาปาปิ้งเป็นไงมันบ่เหมาะกับไผ ไก่แน่แต่ไปลอกหาเส้นเหล่าบักคนตัวจังอายผู้ใดสิตาบอดควงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันจา บักคนซัวนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมมือบ้านนี่นะฮะฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันครับผมขอบพระคุณด้วยก็แล้วกันครับ700,000 กว่าวิวนะครับผม ฝากสนับสนุนเพื่อนผมด้วยก็แล้วกันครับผมชิดแอมนะฮะ บักคนสัวจังไรมันเอาเหล่ายาบาปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปลอกหาเส้นเหล่าบักคนสัวจังไร ผู้ใดสิตาบอดปวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขา เราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ บักคนสัวจังไง มันเอาเหล่ายาบาปิ้งเป็นไงมันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปลอกหาเส้นเราบักคนสัวจังไง ผู้ใดสิตาบอดปวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขา เราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ โอ้ ก็สูงเลย จับจูบพวกผมยังบริซ้อมกันมาเลยนะครับเพลงนี้นะฮะ ขอบพระคุณหลายๆที่ขอมาครับผมฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันบักคนซัวนะทางช่องทาง YouTube บังเอิญมิวสิกครับผม